สวัสดีค่ะ วันนี้เรา มาเลาะเก็บอะไรดี หมากผีพวนใช่ไหมของสูงแต่ว่าก็อยู่ต่ำ
ของสูงของสูง หมากผีผวน
มันก็ไม่ต่ำหรอกเนี่ย
หมากผีไม่ต้นนี้ต้นนี้ไม่สูง
พี่เปิ้ลไอ้เก็บไม่ได้ ไอ้กลัวกระตก มันจะเป็นแบบเนี้ยลงไป มันก็เลยว่าอยู่ริมถนน เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ กลัวตกจังเลย หวาน
เล่นของสูงวันเนี้ย
เอ้ย
ออกยังไงเนี่ย
เนี่ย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 เห็นไหม
มาแล้วเอา หมากนี้มันต้นนี้หมากน้อย
เดี๋ยวรอให้พี่เปิ้ลมาจับเอาอ่ะ
เอาขึ้นยังไง
กลัวตกอ่ะ
ต้นนี้หมากน้อยอ่ะ
อ่ะ
เนี่ย
ยื้อละ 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 อ้า ได้แล้ว
<laughs>
เขาว่าเก็บหลายๆ
มองได้มีอีกนะครับ
วู้ในของพี่เปิ้ลน่ะ
เอา
นี่ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว เดี๋ยวเราจะมาหากันนะวันนี้
ของสูงครับของสูง หมากผีผวน
เนี่ยพี่เปิ้ล เครือเนี้ยพี่ไม่เอาเหรอ
ไหน
เห็นไหม
มันเอาไม่ได้อยู่นั่นหมากน้อยไม่เอาหรอก
น้อยที่ไหน
ต้องหาหมากแก่ๆถ้าจะกินหมากดีต้องหมากแก่ๆนี่ใช่หมดเลยเนี่ย
เหรอ
ใช่หมดเนี่ย
เดี๋ยวนะ แต่ต้นนู้นน่ะสูงมากเลย
แต่มันต้องเดิน ดูข้างล่างด้วย ก้อนนี้อยู่ข้างบนนี่ใช่หมดเลย
นี่หมากผีพวน มันมีแบบว่าเครือเขียวๆก็มีนะ นี่เห็นละ นู่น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 
เดี๋ยวพี่จะเดินวนดูข้างล่างไป นี่หมากนี่เป็นจะอร่อยฮะกินก่อนนะ
ได้แล้วหนึ่งพวง
หมากนี่เป็นจะแซ่บครับ สุกแล้วหมากนี้เนี่ยนี่หมากนี้ให้กินเลยอร่อยลองชิมเลยเนี่ยหมากนี้จะหวาน
อยากเอาหวานๆอ่ะ เนี่ยนะ
เนี่ยจะหมากนี้หวานแน่นอน
เดี๋ยวจะกินให้ดูไป
ที่เห็นแล้วข้างล่างเลยเห็นแล้ว
ไปแล้ว จะเอากาแฟไปส่งเขานะคะ กินยังไงกินยังไง
แถวนี้เยอะแยะเลย เป็นป่ามาเลยเนี่ย
เนี่ยเห็นเขาก็ลอกอย่างนี้นะ ลอก เดี๋ยวทิ้งตรงนี้เลย
จะเอาถึงไหมเนี่ย มันต้องมีไม้มาสอย
ลอกกินอย่างนี้ เขาว่าถ้าลูกแก่ๆแล้วเนี่ย
มันต้อง
จะหวาน เดี๋ยวนะ เดี๋ยวก่อน ชิมก่อนนะ
มีไม้มาสอย
ลูกนี้หวานพี่เปิ้ล
ก็บอกแล้วหวานดูนั้นที่มองที่ผมบอกมันหวาน
คือแบบ รสชาติเหมือน
หวานมาก อร่อยหวาน
เสาวรสน่ะ คิดว่าเหมือนคล้ายๆเสาวรสนะ กินให้ทั้งเม็ดเลยนะ
อร่อยอร่อย
แต่เอ๋ไม่กล้ากลืนเม็ด
คืนรถไม่เป็นไร
เอากลืนหน่อยนึงอะ
คืนไปรถมันความอร่อยอยู่ตรงนั้นแหละ มันต้องมีไม้มาสอยว่ะ
กลืนละกลืนเม็ดแล้ว แล้วก็ตรงเนี้ย เนื้อมัน
มันต้องมีไม้มาสอย
ดูด เปลือกมันกินไม่ได้ใช่ไหมพี่
ไม่ต้องลองโอ้ย
ลอง ฮะ
อยู่ข้างในหุ่นแดงเต็มอยู่ข้างในนู่น
จริงเหรอ
เดี๋ยวเรากลับไปเอาไม้มาสอยเอาเอ๋
เนี่ย เห็นไหม กลับไปเอาไม้มาสอยนะคะเดี๋ยวนะ
อยู่ข้างในหุ่นเยอะแยะ
เนี่ย กินแค่นี้ อร่อย อร่อย ถ้าหมากแก่แล้วอ่ะ จะหวานออกหวานหวานเปรี้ยวนิดๆ ติดเปรี้ยวนิดเดียว อร่อยมาก เดี๋ยวรอบหน้าเอา ไม่ใช่รอบหน้า เดี๋ยวเอาไปซื้อของให้ตาก่อน ตาอยากกินข้าวมันไก่แล้วเดี๋ยวกลับมาสอยอีกทีหนึ่ง ตายแล้วงานที่บ้านไม่ต้องทำแล้ววันนี้ มาเก็บหมากผีพวนนี่แหละ ดูเพิ่น
ข้างในอยู่แดงอยู่ในต้นยอดไม้
โอเค บ๊ายบาย